สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะ มาทำคลิปนะครับเป็นสรุปรวม ย่อๆนะครับให้กับ พี่น้องนะครับมือใหม่เซียนใหม่นะครับกันนะครับให้ให้ได้ค้นหาง่ายๆนะครับบางทีผมก็ ทำคลิปไปบางทีมันก็แบบ เป็นรวมหลายเรื่องด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็จะมา ทำแบบคลิปนะครับแบบ รวมนะครับในเรื่องของการ แขวนกรงนกนะครับเราก็จะมาพูดถึงการ ใส่ผ้าคลุมกรงนะครับว่าเราควรใส่ไหม นะครับผมก็อันดับแรกก็จะพูดเรื่องของการแขวนนกนะครับซึ่ง ถ้าเราเป็นสายต่อนะครับถ้าถ้าสายต่อหลักๆเลยนี่คือ เน้นเลยครับมามือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับเน้นเลยว่าอย่าห้อยนกนั้นใกล้กัน นะครับผมเคยพูดไปแล้วนะครับในในหลายคลิปที่รวมๆกันนะครับ อ่าอย่างใกล้สุดนะครับใกล้สุด ก็สักประมาณใกล้สุดเลยนะถ้าท่านมีพื้นที่นะพี่น้อง อ่าถ้าท่านมีพื้นที่นี่คือ อ่าใกล้สุดนี่ก็จะสามเมตรขึ้นนะครับ ห่างกันในสามเมตรขึ้น นะครับเนาะเพราะว่าอะไรนกต่อนี่ถ้าเกิดแขวนไว้ใกล้ๆกันนี่มันจะ มีข้อเสียนะครับหนึ่งก็คือเล่นกันจนเหนื่อย นะครับสองก็คือเวลานกป่าเข้าร่วมมันอยู่ใกล้ในเจอนกป่าเหนียวๆมันก็จะหยุดเล่นนะครับซึ่งเป็นข้อเสียทั้งนั้นเลย นะครับตรงนี้นะครับเซียนรุ่นเก่านี่ถึง ไม่ค่อยแขวนนกใกล้กันนะครับโดยเฉพาะแถวอีสานพื้นที่มันกว้างครับพี่น้องครับตามบ้านตามกระชานตาม ยุ้งฉางอย่างเงี้ยนะครับข้างล่างนะครับยิ่งเป็นบ้านสองชั้น นะครับทั้งข้างบนข้างล่างได้หมดเลย นะครับแต่ถ้าทางภาคกลางก็จะ มีพื้นที่นั้นน้อยไปหน่อย นะครับนะอย่างเช่นตรงนี้คือโซนนี้นะครับก็จะเป็นนกนกฝึกนะครับนกฝึกนะครับเพราะว่ายังไม่เข้านกต่อแล้วครับนกพวกนี้ นะครับเพราะว่ามันมันยังไม่ได้เฉลยเยอะนะครับผมก็จะแบ่งโซนมาอย่างเงี้ยพี่น้องครับ นะแบ่งโซนมาห่างๆนะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับห่างมากนะครับตัวนี้น่าจะสามเมตรขึ้น นะครับสามเมตรขึ้นแน่นอนนะครับตรงนี้แล้วก็จะไม่กั้นนะครับแต่ถ้าใกล้ๆกันอย่างเงี้ยนะครับนี่อย่างเช่นประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับก็จะมีผ้านะครับมีผ้า กั้นแบบนี้นะครับไม่ให้นกเห็นกันอยู่แล้วนะครับอันนี้สายต่อนะแต่ถ้าเป็นสายพวกมงสายมงคลสายสายฟังเสียงนี่ไม่คือไม่มีปัญหาเลยปล่อยเลยนะครับแต่ถ้าสายต่อนี่ต้องต้องคำนึงถึงจุดนี้ให้มาก นะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็ห่างนะครับเห็นไหม นะนี่คือเน้นเลยนะครับสำหรับการแขวนนกนะครับนกก็จะไม่เห็นกัน นะครับเห็นไหมครับอย่างตัวนี้ก็จะไม่เห็นตัวนั้นใช่ไหมครับอ่าตัวนั้นก็จะไม่เห็นตัวนั้นอย่างเงี้ยนะครับอ่าแต่ว่าส่วนตัวนี้ที่ไม่ที่เห็นเพราะว่ามันมันห่างกว่าเพื่อน นะครับมันก็จะห่างใช่ไหมครับห่างมาก นะอันนี้เน้นเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่เป็นมือใหม่เซียนใหม่ที่จะทำนกต่อ นะครับเน้นเลยนะครับ แรกๆอาจจะต่อมาได้นี่คืออาจจะอยู่ในกรงรวมก็ได้ครับ กรงรวมหรืออยู่นะอยู่แขวนที่ใกล้ๆกันเลยไม่มีปัญหา ขึ้นกรงเดียวแล้วก็แขวนไว้ติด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 กันนี่ นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เราจะเข้าฝึกนะครับแล้วแต่ศูนย์เนาะศูนย์ฝึกบางท่าน แปดเดือนเอาออกเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นสักประมาณเดือนสองเดือนก็ควรจะแยกมาทำเหมือนผม นะครับ แต่ของผมนี่จะแยกนกประมาณ แปดเก้าเดือนก็จริงแต่ยังไม่ออกฝึก นะครับแยกมา แปดเก้า เดือนแล้วก็มารอฝึกประมาณปีหนึ่งถ้าตัวไหนเร็วนะถ้าตัวไหนช้าก็ไปก็อาจจะแยกมาสักปีหนึ่งก็ได้ นะครับแต่ถ้าแบบนกใหม่ๆเราต่อมาได้นะครับวันสองวันสามวันนี่หรือ สองสาม เดือนยังไม่ขึ้นเราขังไว้กรงรวมก็ได้หรือใส่แบบ กรงเดี่ยวแล้วก็เอาแขวนไว้เหมือนเหมือนผมทำเนี่ย นะครับเหมือนผมทำตรงเนี้ยนะครับเนาะอันนี้คือ การแขวนนกนะครับในชุดชุดนี้จะเป็นชุดที่จะเข้าพเนียดหมดนะครับนี่เช่นตัวนี้ก็เห็นไหมครับตัวนั้นก็จะห่างนะครับจากตัวนี้ไปตัวนี้ยังห่างมากนะครับนี่นะครับจริงๆได้อีกตัวหนึ่ง ได้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ นะครับผมแต่ว่า ถ้ามาใส่ขั้นตรงนี้ก็คงจะต้องมีผ้า นะครับผ้ามากั้นเลยนะครับเนาะอันนี้คือ สูตรนะครับที่ ผมนะครับได้ ทำนะครับมาตลอดนะครับในการเลี้ยงนกคือเซียนรุ่นเก่าจะบอกว่าถ้าทำนกต่อคือ ต้องแขวนให้ห่างๆกันนะครับถ้าไม่ห่างก็ต้องหาอะไรมากั้น ปิดนะครับไม่ให้เห็นกัน นะครับจะดีที่สุดนะครับตรงนี้เนาะอ่าอันนี้คือเรื่องของการ แขวนนกต่อไปเรื่องของการคุมนะครับ คุม หัวกรงนะครับคุมหรือเปล่านะครับ อันนี้ ผมว่าอันนี้อาจจะ ดูที่บริบทของแต่ละที่นะครับเนาะบางที่เขาก็ไม่คุมบางที่เขาก็เปิดเลย นะครับแต่บางที่เขาก็คุมนะครับคุมเพื่ออะไรคุมเพื่อ อ่า ป้องกันอันตรายบ้าง นะครับให้นกได้พัก นะครับในร่มในอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะ เป็นการดีนะครับและที่สำคัญคือ ช่วยป้องกันนะครับนกที่อาจจะ ส่องดาวก็ได้ นะครับป้องกันได้ด้วย นะครับแต่ถ้าคุมมากจนเกินไปคุมลงลึกจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้นกนั้นแหงนก็ได้นะครับพี่น้องครับแล้วก็อยู่ตรงสถานที่บริเวณสถานที่ด้วย นะครับตรงนี้นะถึงบอกว่านกที่เป็นนกสองดาวนี่คือถ้ามันมีแหงนมีอะไรก็พยายามเปลี่ยนกรงเปลี่ยนผ้าคลุมเปลี่ยนที่อย่างเงี้ยนะครับตรงนี้นะครับอาจจะช่วยได้นะครับฉะนั้นแล้วตรงนี้คือบริบทนี้คือไม่ตายตัวแต่แถวอีสานเนี่ยเขาจะคุมทั้งหมด นะครับน้อยมากที่จะไม่คุมส่วนมากจะเป็นนกใหม่ นกเฉลยใหม่อย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับได้ใหม่ๆมาผมก็ไม่คุมครับ นะไม่เป็นไรหรือคุมก็ได้แต่ถ้าเป็นนกที่เข้าฝึกนี่ผมจะคุมทุกตัวครับ นะสังเกตว่าจะมีผ้าคลุมทุกตัวนะครับเนี่ยจะมีผ้าคลุมทุกตัว นะครับเนาะอ่านี่นะครับมีผ้าคลุม ทุกตัวนะครับสังเกตเลย นะครับตรงนี้ผ้าคลุมนะครับ ส่วนท่านจะคุมหรือไม่คุมนั้น ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ที่บริบท แล้วก็อยู่ที่ ความสะดวกนะครับของท่านเลย นะครับตรงนี้นะครับก็ เอามาเล่าให้ฟังใน คลิปนะครับที่ ย่อๆแล้วกันนะครับตรงนี้เนาะ ก็คือสรุปเลยนะครับการแขวนนกนี่คือถ้าสายต่อก็ต้องเป็นห่างๆนิดนึงครับพี่น้องครับ ห่างๆอย่าไปแขวนใกล้กันนะครับเนาะ ถ้าเป็นสายมงคลหรือสายฟังเสียงก็อีกเรื่องหนึ่งนั้นอาจจะเปิดให้เล่นกันบ้างอย่างเงี้ยแต่ถ้าสายฟังเสียงถ้าเกิดมันเล่นกันบ่อยแล้วมันก็เบื่อแล้วมันก็ไม่อยากจะขันไม่อยากอะไรให้เราได้ยินนะครับแต่ว่าสายต่อเราต้องฟิกตรงนี้ด้วยเพราะว่าเวลานกขึ้นต้นไม้แล้วนกมาเข้าร่วมแล้วมันเจอนกเหนียวนี่มันจะ นกเรามันจะไม่เล่นนะครับ เนาะตรงนี้ก็ฝากให้กับเซียนมือใหม่ที่ สอบถาม นะครับกันเข้ามาตรงนี้นะครับส่วนจะคุมหรือไม่คุมนั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะสำหรับการคุมกรงแต่ผมสำหรับผมผมแนะนำให้คุมดีที่สุดแหละนะครับคุมกรงนี่จะดีที่สุดเลยนะครับมันจะ ช่วยได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นแขวนไว้ต้นไม้ก็จะได้ช่วย บังแดดบ้างนะครับ การ สิ่งที่ เขาเห็นบางทีมันบินมาเหยี่ยวอย่างเงี้ยนะครับก็หลบได้อย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ให้เหยี่ยวเห็นบ้างบางทีก็หลบได้อาศัยตรงนี้นะครับช่วยนะครับพยุงตรงนี้เนาะอ่าฮะก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับสำหรับ คลิปนะครับวันนี้นะเกี่ยวกับการแขวนกรงนะครับการคุมกรงนะครับคุมหรือเปล่านะครับอ่า หรือจะห่างขนาดไหนดีที่สุดนะครับเนาะก็ตรงนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจแล้วกันแต่เน้นเลยว่าสายต่อเอาง่ายๆว่าไม่อยากให้นก ชินนะครับเล่นกันจนชินนะครับพอไปเจอนกป่าเหนียวๆแล้ว มันจะไม่เล่นนะครับเมื่อเมื่อเล่นกันไปนานแล้วมันจะเบื่อนะครับนี่คือประเด็นหลักเลยส่วนจะคุ้มไม่คุ้มนั้นอยู่ที่บริบทแล้วกันนะครับเนาะก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำ คลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ